กราบสวัสดีและสบายดีพี่น้องบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะตอนนี้เฮามาลินอยู่เฮือนน้องแก้วพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าชนเผ่าบรูเนาะเขาเจ้าจะตักน้ำตักในพี่น้อง นี่คือเฮือนเพิ่นพี่น้องคือเฮือนซานเพิ่นเนาะ ถือว่าสินำลาวไปเบิ่งเราไปตักน้ำพี่น้องวิถีชีวิตของลาวว่าสิเป็นแนวใดเนาะและโสดหรือบ่โสดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องไป
ไป
ไปไสตอนนี้ฮะ
ไปตักน้ำ
ไปตั้งน้ำน้ำกินหรือน้ำใส่
น้ำกิน
น้ำกินใกล้เติบบ่
โดย บ่ได้ไกลยืน
โอ้ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน ถือว่าเฮาสิไปตั้งน้ำกินกับเพิ่นเนาะวิถีชีวิตของเพิ่นพี่น้อง ส่วนเผ่าบรูเขาเจ้าจะไปหาตักน้ำตักในเนาะ
รู้ โดย
โอ้ซื้อจังได้เจ้าฮะ
ชื่อแก้ว
ซื้อแก้ว
โดย
โอ้ ซื้อแก้วอายุจักปีไร
สิบเก้าปี
เศร้า
สิบเก้า
เออสิบเก้า
โดย
โอ้เธอว่าพอดีเต็มเศร้าได้พี่น้องนี่
เฒ่าแล้ว
สิบเก้าในเทา
เฒ่าแล้วแถวบ้านข่อยนะแถวแบบชุม สุข่อยบ้านแบบ ที่สุข่อยแบบเด็กน้อยแบบสิบห้าสิบหกเอาแล้วเด้สุข่อยพัดสิบเก้าฮอดสาวแล้วยังบ่ทันได้ผัวก็ว่าเฒ่าแล้วส่ำนี้
เออ ชื่อว่าเทาอะไร
โดยเฒ่า
เป็นน้ำมาดูเทาฮะ โอ้ยสำนีว่าเทาพี่น้องยังไม่ได้เทาได
เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเขาว่า
อืม
เขาแซวยอกข่อยตลอดแล้วว่าอายุสิบเก้ายังบ่ทันได้ผัวแล้วว่าเฒ่าแล้ว
โอ
ผัวน้อยอายุสิบเจ็ดสิบแปดเอาผัวหมดแล้ว
้ โอ้สำนีและเทารถบ่
เฒ่าแล้ว
โอ้
แบบ คือบ้านสุข่อยนี่แบบหลายบ้านก็คือกันเบิดแหละที่สุข่อยแบบอันนั้นเด็กน้อยแบบบ่คือคนลาวลุ่มกับคนผู้ไทยเขาเอาแบบใหญ่อายุสิบเจ็ดสิบแปดเขาเอาผัวนี่สิบสิบสี่สิบห้าเอาแล้ว
อืม สิบสี่สิบห้าเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาเจ้าก็เปรียบเหมือนคนอันคนลาวและคนผู้ถกผู้ไทยแหละ ญาติบ่มีคนเอาบ่เฒ่าสำนี่
ก็แบบบ่มีเด้
อื
<laughs> บ่มี
ม
โสดหลายปีเลยตอนอายุสิบ สิบหกสิบเจ็ดน่ะมีอยู่แบบผู้บ่าวเจ็ดเซ็ตมาหยอกแบบนั้นนั่นนี่เดี๋ยวนี้น่ะมิดเสย
โอ้
<laughs> นั่นแหละเขาว่าเฒ่าแล้วบ่ได้ผัว
อืมแล้วเจ้ายันบ่ได้ติ
ย้านแหละ
<laughs> ว่าพี่น้องมาถามวิธีมาเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าเนาะสุดท้ายแล้วว่า บ่มีผู้บ่าวเนาะโอ้
บ่มีผู้บ่าว
บ่มีผู้บ่าว เป็นตาไดอยู่บ่พี่น้องนั่นนี่ อืมบ้านมาเจ้าเขาเจ้าว่าเฒ่าแล้วเนาะ
เฒ่าแล้วเขาว่า
เออยังใกล้บ่มุงตักน้ำนี่
ใกล้สิฮอดแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้ว
โดย
เป็นลำธารบ่
เป็นมันค่ะนี่แหละ
เออ
ตกใจ
เขาเจ้าอาบกันได้นี่
โดย
มันหมู่บ้านนี่
แม่น
โอ
อาบเทิงอาบอาบอยู่นี่
้
น้ำกิน นี่นะน้ำกินเบิดบเบิดบ้านนี่กินอยู่นี่
ถอย โอ้อันนี้หาน้ำกิน
โดย
เบิ้งพี่น้องความใสเนาะ จนบ่เห็นจนบ่เห็นหนามใส่ใส่ขักเลย อันนั้นบอนอาบน้ำ
โดย
อืม เหมือนบ่บานนี่มาอาบบอนนี้
โดยแม่นแล้ว
โอ้พี่น้อง
บางคนก็ผู้ชายอาบอยู่เทิงพุ่น ผู้หญิงอาบอยู่นี่
เอ้า
ละบอน
ผู้ชายอาบอยู่เทิง
โดย
ผู้หญิงอาบอยู่นี่
โดย
โอ้ สามารถสิขักแท้ หมู่ไทยมาแต่พุ่นโอ้ยบ่ไรได้ แม่นว่าบัดผู้หญิงเพิ่นอาบทั้งลมอย่าว่านะเจ้าก็มาอาบนี่
อาบอยู่นี่ก็คะ
โอ้บางทีก็ตักขึ้น
โดย
อืมพี่น้อง ทางสาวสาวแก้วเพิ่นมาตักน้ำกินเนาะ น้ำกิน
ตักใส่คุแล้วก็ใส่กระตุกเนาะ
อะไรฮะ
น้อยว่าตักใส่คุแล้วก็เฮายินใส่อันนั้นกระตุกน้อยอีก
เออเมื่อฮะ ยินเทตบิดนำไปตักใส่คุ
โดย
เมื่อหอเทือน ถอกใส่กระตุกอีก
โดย
โอ้ มัดหมู่บ้านนี่มาตักในนี่บ่บกบ่
บ่ เบิด
บก
เบิดหมู่บ้านนี่แหละกินเดียวกันนี่แหละน้ำน้ำสางนี่แหละ
น้ำสางนี่
โดย บางคนฮอดได้ซองเฮือนบ่ซองลังบ่กินน้ำอัน น้ำสะอาดนั่น
อืม น้ำสะอาดมันกระแพงเนาะ
แพงตกแปดพัน
ตุกแปดพันเลย
โดย
โอ้ น้ำใสเลยพี่น้องเอ้ย อัน โสดอีหลีนี่เดี๋ยวนี้ฮะ
โสด
โอ้คืออยู่พี่น้อง
โสด
บ่ได้ตัวตี
บ่
ปาดเถอะ
แถวสุข่อยเขาว่าเฒ่าแล้วอายุสิบเก้าสาวเลย
สิบเก้าสาวในเทา
เฒ่า
แต่คอยว่าซ้ำเจ้านี่บ่เทาได้ คันมีคนทักหา
แน่ได้ว่าบ่ได้เฒ่า
สิมักอยู่บ่แหละคันว่าโสดฮะ
มักแหละ
โอ้เว้าลี
สิมีอยู่บ่อีหลี มีอยู่บ่ผู้มักนะ
บ่ฮู้เลยเนาะ แต่ในเฮาก็สิให้เขาเจ้าเบิ่งพี่น้องเจ้า บ่เคยเอาผัวบ่
บ่
บ่เคยจักดีนี่
บ่เคยเลยเป็นสาวสาวเฒ่าเลย
เอ อเคย สาวเฒ่าอายุสิบเก้าปีสาวเฒ่า
เขาแซวยอกข่อยตลอดว่าเฒ่าแล้วเจ้า
โอ้ พี่น้องผู้ใดอยากทักหาเราเธอว่าทักได้บ่ยิงบ่คุยติ
บ่
เดี๋ยวว่าเราจอกไล่ใจบ่ไล่บ่
บ่
อัน
ฮักเดียวใจเดียว
หากเดียวใจเดียว
โดย
พออยากถามเนี่ยเจ้ามักคนสเปคแบบใด แบบ
สิไป
แบบใดก็ได้บ่
โดยแบบใดก็ได้
ใครมีคนหักคนมักอันประเทศยังก้าวบ่
เอา
โอ้พี่น้อง
ยันเขาบ่เอาเฮาดอกเขาทุกข์ยากเด้เขาสิเอาเฮาบ่
ทุกข์ยาก
โดย
โอ้ยันเขาเจ้าติว่าทุกข์ยาก
โดย
อืมเขาเจ้าบ่ติดอกคันว่ามักหักกันบ่เกี่ยวกับทุกข์ยากดอก
โดย โดย
เท้าเท้านมบ่ติบ่อายุนี่จำแนกบ่หรือบ่
บ่ บ่
บ่จำแนกอายุอีก
โดย
โอ้พี่น้อง ผู้สาวชนเผ่าบรูว่าบ่จำแนกอายุเนาะ
โดย ส่ำข้อยน่ะเฒ่าแล้ว
อืม แสดงว่า อยู่ทุกมื้อนี่เหงาตลอด
เหงาตลอด <laughs> บ่มีคนแชตนำเลย
โอ้ปานนั้นบ่พี่น้องเบิ่งนี่ คนงามปานนี้ยังว่าบ่มีแฟนบ่าวสัญญาก็ยังงงคือกัน
คัน โอ๊ย <laughs>
โอ้ย
งามบ่นี่ <laughs>
งามแล้วสำนี้อัน
คันงามแล้วได้แล้วผัวญ้อนขี้ร้ายหั้นแหละบ่มีไผมัก
โอ้ใส่คารมอีก
<laughs> ของแท้ใด
นี่พี่น้องผู้ใดมักหักน้องเพิ่น
หาให้แหน่เด้อ
ทักมาแล้วเด้อ
<laughs>
บ่าวสัญญาสิพาไปหาหล่น หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดพี่น้อง ประเทศลาวประเทศไทยเนาะหรือว่า ชนเผ่าบรูก็อย่าเนาะ
โดย
ว่าแต่บ่มีแฟนมาทักหาเราได้เนาะ
โดย โดย
โอ้พร้อมคบ
ได้เบิด โดย
อืม เขาเสร็จปั๊บเขาเสร็จปุ๊บตอบปั๊บหล่น
โดย ตอบอย่างไวเลย
ตอบยังไวเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
อันเฮาจะถามในอัน แบบว่า เฮ็ดอีช่าง อันหลักๆในบ้านบ่เจ้านี่
หลักๆบ่เฮ็ด
อืม
เฮ็ดเวียกบ่
เออเฮ็ดเวียก
มีแบบ เราแบบไปปลูกมันแล้วก็แบบแล้วปลูกมันก็เสียหญ้า
แล้วปลูกมันเสียหญ้า
โดย แล้วเสียหญ้าคันฮอดยามข้าวอันนั้นสุกแล้วก็ไปรูดข้าวต่อ
เออ พูดเอ้า
รูดเอา
บ่ได้เกี่ยว
บ่ <laughs> บ่ได้เกี่ยว
เอ้า
รูดเอา
เอ้าบ่เกี่ยวสิซื้อมาให้
ฮะ
เกี่ยว
บ่ รูด
เกี่ยวนี่
เกี่ยวแบบ
เกี่ยวบ่ได้บ่
บ่
เอาคือเขาเจ้าบ่ให้เกี่ยว
แบบบ่แม่นว่าข้าวนาเดะ ข้าวไร่เดะ เราก็รูดเอาแหละ
เกี่ยวมันแล้วไหวได้
ไหวบ่
เออ
จักแหละบ่เคย
เออเพิ่นสิหูดเข้าให้แล้ว
<laughs>
หูดเอาเทื่อละห่วงเทื่อละห่วงนี่
โดย แล้วนั้นก็ฮอดยามมันแก่แล้วก็ อันนั้นมันต่อแหละ
กดมันต่อ
โดย
นี่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้สนใจเนาะ
<laughs>
ต้องหับชีวิตหรือว่าการบำรุงเขาเจ้าใดเนาะ
โดย โดย
เออ ต้องรู้ทางป่า
แม่น ดุทางไร่หั้นแหละดุเสียหญ้า
หรือ
<laughs> ดุทางสวนกล้วยนี่แหละแบบนี้แหละ
โอ้ส่วนก่อยแบบนี้
โดย คันว่านี่ก็สวนกล้วยเวียด
อืม
คันแบบสวนเราก็แบบรกแล้วเราถางใส่มือน่ะ เวียดผัดใส่จักรเอา
เออ
รกคือแบบนั้นเลยป่าหั้นแหละ
คายคายคายเนี่ยได้มากล้วยฮะ
ขายเป็นโล
โลเท่าไรเขาจะซื้อ
คันโลแบบยามมันขึ้นน่ะโลเจ็ดพันหกพัน คันว่ามันลงน่ะพันห้า สองโล สองพัน โลนะ โลหนึ่งนะ คันมันลงนะส่ำนั้นแหละ
อืม มันหรือสามันต้นหันเด้มันสับปะหลังฮะ
มันเขาว่าปีปีนี้นะเขาว่าพันแปด ปี ปีกายนี่สองพันเขาซื้อ ปีนี้นะเขาว่าสิซื้อฮอดเดือนเดือนสิบ สิบนี่เขาซื้อแล้วเขาเปิดแล้วเขาซื้อเลย
อืมมันฮะ
โลโลพันพันห้าพันเจ็ดนี่แหละบ่ฮอดได้พันแปดลงแล้วเขาว่าจักแหละ
มันแหง
บ่มันแบบ
เจ้าเจ้าเคยไปบ่ทำงานอยู่ทองอยู่ไทย
บ่เคยไปไสเลยแถวสโปนก็บ่เคยไปเฮ็ด
โอ
อยู่แต่ในเฮือน้เฮ็ด
อยู่แต่ในเฮือนพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเวียกนี่แหละบ่กล้าไปไส
บ่กล้าไปไส
โดยบ่เคยไป
นี่แหละพี่น้องสาเหตุที่โสดหมดปีเนาะ
โดย
สาเหตุที่โสดหมดปี
โสดหลายปีแล้ว
โสดหลายปีเลย
โดย
ปิดน้ำไว้พี่ดูอยากเบิ่งคันโสดหลายปี นี่พี่น้องผู้ได้มังหักคือว่าทักได้ พร้อมครบ
โดย
บ่จำแหน่งอายุ
โดย
อายุยี่สิบปี
ชาวปีแห่งนุ่มแหละนั้น
เอออายุสิบเก้าปี
เอาเท่าไรก็ได้นะห้าสิบก็เอาหกสิบก็เอา
เออ บอกว่าอายุจะห้าสิบเก้าปี
โดยอายุค่อยสิบเก้า
เออแต่ผู้บ่าวในอายุห้าสิบหกสิบเก้า
โดย
อืมสิไปอยู่น้ำเพิ่นบ่คันเพิ่นแต่งไป
เอาคันแบบโสดเขามาสู่เฮาก็คันเขาบ่อยากสู้เขาให้มาอยู่เฮือนเขาก็ไปอยู่เลย
แพงบ่ค่าดองแถวชนเผ่าบรูนี่
ก็บ่ได้แพงประมาณสามสิบสี่สิบนี่แหละแต่
สามสิบสี่ปีสี่สิบล้าน
โดย
โอ้ก็คือกันฮะเนาะ
ส่ำนั้น
แถวเขตบ่เฮาก็ประมาณนี้แหละแต่มีบ่ค้ำบ่มี
มีคือกันอินตามแบบคันเขามีก็แบบเขาอยากให้เฮาก็เอาคันบ่ให้ก็
แล้ว
แล้ว
อื
ก็
ม
ก็เขาบ่มีเด้สิเฮ็ดแนวใดซะคันเฮาอยากได้ก็เขาบ่มีก็เฮามักแหละฮักมักกันแล้วก็เอ่อก็ก็บ่ได้ก็อย่าแหละ
เอ่อสี่ห้าล้านก็จะเป็นแล้วไปซั่นเนาะ
โดย
อืม แม่นความเล่าอีหลีพี่น้อง ถือว่ามักหักเนาะ
โดย
สิเฮ็ดไว้สิค้ากันได้บ่เนาะ
แม่น
พร้อมจีบเด้อพี่น้องผู้ใดอยากจีบพร้อมจีบล้นตอนนี้เฮาสิพาน้องขึ้นลินอยู่เฮือนเขาเจ้าเนาะ วิถีชีวิตของเจ้าก็คือมาตักน้ำกินนี่พี่น้อง มาตักคู่มือสาวแก้วเพิ่นดุได้ มาคู่มือบ่เจ้า
มาคุมื้อ
น้ำใส่ก็มาเอาในนี้
โดย
น้ำใส่ตั้งอันใส่น้ำใส่
น้ำใสนะ
อืม
บ่อันนั้นตักอาบน้ำนี่นี่ตักแต่น้ำกินนั่นแหละนี่
โอ้มาตักแต่น้ำกิน
โดย
น้ำใส่ให้มาอาบในนี้เลย
โดยโดย
เอาสิมาเขาได้สะ
มาเข้าบ่
เออ
น้ำนี่แหละ
มันงามเนาะไปเอาน้ำนี้มาเขาบ่ได้ได้เนาะ
น้ำนี่ก็ได้คันสูตรเราแบบน้ำนี่บ่พอเด้สมมุติหลายคนมาตักแล้วมันบ่พอเราก็ตักน้ำนี่
มัน มันบก โอ้ อึบ อึบโอ้ สาวชนเผ่ารู้พี่น้อง มักงามๆนึงพี่น้องของเพิ่นว่าโสดโสดหมดปีโสดข้ามปีโอ้เป็นไปได้อยู่บ่เนาะ
โสดหลายปีแล้ว
โสดหลายปีบ้านเขาเจ้าว่าซำนี้เฒ่าแล้วเนาะ
โดย
โอ้ผู้ใดหักผู้ใดมักก็ทักมาได้พี่น้อง
ได้
นี่คือเฮาเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนชนเผ่าบรูจะใส่สินแต่งโต้แบบนี้พี่น้อง
โดย
บ่แม่นบางบดบ่เจ้า
บ่
อย่ารอบางบดมาตัวคนเนาะมาตัว เอฟ ซี ขอยบ่ได้ได้มาตัวอันผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า
บ่
ผู้บ่าวเฒ่าเนาะแบบว่ามีคนเฒ่ามักเนาะ
บ่ได้ตั๋ว มักแท้
โอ้พี่น้องซ้ำเศร้าบางบดเนาะแต่เพิ่นเฮาพามาเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะตั้งน้ำตั้งในแต่เพิ่นว่าโสดก็เลยถามเพิ่นว่าเพิ่นมักแท้บ่ว่าหั่นนะ
อืม
บัดสุดท้ายเพิ่นก็ว่ามัก
มักแหละโสดหลายปีแล้วเนาะ
ย่านเท้าข้างบ้าน
<laughs> โดย
โอ้ยยังย่านเท้าข้างบ้านอยู่พี่น้องเอ้ยผู้สาวสำเนียเนาะ
<laughs> เอาแล้ว ปกติ
โอ้เขาหยอกไล่คนเลยติ
หลายหมดบ้านนี่แหละเขาแซว
โอ้แซวเจ้าฮะ
โดย
แซวว่าเป็นผู้สาวเฒ่า
โดยหมู่ข้อยน่ะเอาผัวเบิดแล้วยังแต่เจ้าเขาว่า
โอ้หมู่เจ้าหาผัวหมดแล้ว
โดย
เหลือแต่เจ้าคนเดียวนี่
โดย
อืม
เขาว่าจักแหล้วบ่มีไผมักเดี๋ยวก็หาให้แล้วข้อยก็แซวหยอกเขาไปหั้นแหละ หาให้ข้อยแหน่ข้อยว่า
เออ
ข้อยก็อยากได้คือกันข้อยว่า
แต่ว่ามันห้ามบ่ได้
โดย
อืม
เขามักหยอกเด้แบบหมู่ข้อยนอนเดียวกันสี่คนเอาผัวเบิดแล้วเหลือแต่ข้อย
โอ้
เขาก็แซวหยอกข้อยเขาว่ายามใดสิเอาผัวเฒ่าแล้วนะเจ้านะ
เจ้าเท้าแล้วเขาอ่ะ
เออเฒ่าแล้วเขาว่าหาหาให้แน่เขาว่า
เออ
ข้อยอยากได้น้ำให้เด้อนะจ้าเส
เออสมมังอ่ะนะ
ได้มักแรงๆภาษาข้อยเอิ้นมักแรงๆได้จ้าบ่ได้กลอกข้างใกล้น้ำเอ้ย
ฮะ โอ้ นี่พี่น้องเขาเจ้าเว้าภาษาท้องถิ่นเนาะ
น้ำ โดย
เขาเจ้าส่วนพากินสมพาบ่าวสัญญากินสมพี่น้องแต่บ่าวสัญญาบ่ฮู้ภาษาเขาเจ้าเนาะหมากจักหมากไอ้ช่างเพิ่นว่าหมากแดงๆบ่
แม่น
<laughs> หมากไปช่างหมากแดงๆหั่นชาวแก้ว
มักภาษาจักแล้วภาษาสุอายเอิ้นแนวใดแต่ภาษาสุข้อยเอิ้นว่ามักแรงแบง
ภาษาละเทิงดูภาษาบรู
แม่นแหละภาษา
ปลาไหลปลาไหล
แลแรงแบง
เออแต่บ่ฮู้ว่าไอ้ช่างแรงแบงฮะ
แม่น
<laughs>
ความหมายแบบภาษาอายจักเขาเอิ้นแนวใด
หมากไงบ่เลยหมากแรงแบงฮะ
บ่ส่ำน้อยๆนะส่ำนี้
สม
ส้ม
บ่แม่นหมากเมาบ่
และบ่รู้
เออ
บ่รู้ภาษาอาย
<laughs> บ่ฮู้
โดย
โอ้พี่น้องนี่ฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะนี่คือเฮือนเพิ่นอืมทางนอกเพิ่นดุเลยใด
เอาตัก ตักใส่ใส่กระตุกเอ้านั่นแล้วก็นี่ใส่กระตุกน้ำสะอาดนี่แหละ
ฮะ โอ้ตักมาใส่กระตุกน้ำสะอาด
โดย
พี่น้อง
เปลี่ยนแล้วนะ
ใส่ใส่กระตุกอะไรอันนี้ กระตุกเซาลิตนี่แล้วมันก็ซ้ำน้ำป้าป้าแล้วแหละนี่ใส่อยู่นี่
โดย
ซ้ำน้ำป้าป้าเลยเลยแหละ เขาจะไปตักมาอยู่ห้วยห้องท้องบึ้งพี่น้องคือว่าน้ำธรรมศาสตร์เนาะ เขาจะจะใส่กระตุกแบบนี้ อันนี้น้ำตักแต่เก่าฮะ โอ้บักใส่ๆหนึ่ง
ไป
น้ำไปตักบดเดียวบ่
โดย
โอ้พี่น้อง โหดว่าใส่เลย โอ้ไปตักคู่มือเต
ไปตัดกูมือ
โอ้ดุได้ชาวแก้วเพิ่น หาว่าเสียที่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย เสียที่แต่ว่าโสดคามปี้ตลอด
ว่ามีใครอยากเอาหัว
อ่า โสดคามปี้ตลอดเนาะ
โดย
เขาจะเอาใส่ใส่เนาะ แต่น้ำใส่หรือสำนำป้าป้ากันกล้องแล้วเนาะ
โดย
หนึ่งเท่ากับน้ำตัวนี้
โดย
แม่นและยำนี้ฉันทำบ่เอาน้ำสางบ่ได้เนาะเพราะว่าน้ำคลองมัน ฝนตกดุเนาะ เอาพี่น้องบัดนี้เฮากะสิพาอันสาวแก้วกินหมักแรงแบงเนาะไปลุ้นนำกันว่าหมักแรงแบงทำเป็นแล้วและหาบน้ำบัดนี้สิพาอัน เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องไปเบิ่งหมักแรงแบงกับสาวแก้วทางได้ทางหมักแรงแบงฮะ
ทั้งนี้เลย
ไปยังก่อน โอ้
หมูถ่ายอยู่หันเลย
มันเป็นหมักได้หมักแรงแบงพี่น้องไปลุ้นนำกัน บ่าวสัญญาบ่ฮู้ว่าหมักแรงแบงลำเป็นจังไดเนาะ เป็นน้ำเจ้ากินหมักแรงแบงแล้วจังบ่ได้พัวจักเถื่อฮะ ผู้บ่าวก็บ่จีบฮะ
ยานว่าแล้ว
ฮะ
มากินส้ม
<laughs> บอกผู้บ่าวมากินสมสมดูเอิญดู
มาเด้อใครอยากกินน้ำช่วยส้มแรงแบก
<laughs> สมแรงแบง ไปหล่นน้องกันพี่น้องสมแรงแบงนี่พี่น้องฮอดหมักแรงแบงเขาเจ้าแล้วเนาะ
หอดแล้วหอดแล้วหอดแล้ว
ใช่หมักแรงแบง
นั่นได้ยังพาผู้สาว
ผู้สาวขึ้นฮะ
ผู้สาว
<laughs> ผู้สาวตกเด้อผู้สาว เออสาวยังนะฮะ
ตอนนี้
สาวนี่
ติดต่อให้เจ้านี้ผู้บ่าวแน่
โอ้มีผู้บ่าวแล้วเพิ่นว่า
มีเราโสด
ใช้หมักแรงแบงหันใช้
มันได้หลายอยู่แต่ว่าขึ้นบ่ได้
ใช้หมากมันบ่ได้แนมบ่ได้เห็น
มากอันอยู่หัน
ยุกกกเลยอยู่สุดทางกันเลยสุด
ใช้โตบ่เจ้าได้หันได้ไล่ไปได้หลายหมักแรงแบง
บ่นั่นยังอยู่เช้านี้หันคอยบ่ได้เลย
ยังตอนนี้ยังทันเอาลงนะอยู่ใส่ธงเสื้อค่ะ
อืม อันนี้เด้ลงเลยหมักแรงแบงโอ้ย
ยังยังยัง
แม่นแม่น อันนั้นอาถ่ายคลิปอันนั้นใช่
อันนี้บ่แม่นหมักแรงแบงอันนี้พี่น้องนี่
มากยัง
เจ้าเจ้าเอิ้นภาษาเจ้ามีหยังมักหนัง
เอ้า หมักอีช่างว่าเนี่ย
มักหยัง
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นบ่บ่มีเนาะ
บ่เคยกินสะแถวแถวอายยามบ่มีหั่นแหละ
ฮะ บ่มี
บ่มีแม่แม่นแม่นแม่นบ่
การ
บ่เบื่อบ่นี่ฮะ
ฮะ
นี่พี่น้องมักแรงแบงมักอีช่างมักแรงแบง
โคตรแซ่บเด้ตำใส่กะปิ
มักสมๆ
โอ
ตำใส่เกลื้อ
ตำใส่กะปิ แสบบ่เอื่อยตำใส่กะปิแสบบ่ผู้สาวบ่แม่นเอื่อยโอ้ยเว้าผิดตลอดเคยเว้าเอื่อยเลยอยากเว้าเลยเลย
แต่ได้ถึกแล้วสิถึกหยัง
เออ ตำใส่กะปิแสบ
จากตำแบบใดก็แซ่บเบิด
คอยว่าบ่แสบตำใส่กะปิ
ก็แนวก็แนวว่ามักเนาะ
แซ่บ ใส่กะปิแล้วมีมักแตงเขาก็ใส่มักแตงใส่มักเขือ
โอ้หมักแรงแบงผู้สาวขึ้นพี่น้องผู้
เดี๋ยวน้อยผู้สาวทาผู้สาวตกเด้อ
โอ้ โอ้
สิเก็บ
เก็บเก็บผู้สาวเก็บหมักแรงแบงฮะ
เก็บลายๆให้ผู้บ่าวกิน
เออให้ผู้บ่าวกินล่องเบิ่งหมักแรงแบงบ่เคยกินจักเถื่อข้าวสุกเป็นสีหยังเกาะ
ดำ
เป็นสีดำโคตรหวานเลย
หวาน
หวานแซ่บ
เอ๊ะหมดนี้ก็เยอะ
อืมหวานเลยอืมกินลองเบิ่งดู อ้าว ทางสาวแก้วเพิ่นกินหวานบ่
ข้าวแกงสดเด้อ
ชม
<laughs> เท่าข้างบ้านแล้วเด้เพิ่นฮะ
ยังหมด ข้าวแล้ว
อืมไปหาอัน
ยัง กินในพี่นี่แหละเจ็บท้องยังบ่ทันกินเช้ากินเช้าข้าวเช้า
เออบ่ทันกินข้าวเช้า
โดยหากมาติเสียยาให้
เสียยังไห้พุ่น
โดย
โอ้โห
หากมา
ดุอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
ไปตักน้ำแล้วเห็นอายมา
บ่ดูแกงเป็ด
เออ
มาถามก็เลยเข้ากองแล้วบัดนี้อยาก
เออ โอ้มาแต่เสียหยาไห้
โดย
เลยไปตั้งน้ำ
โดย
ผู้ที่เห็นเฮาไปทาม
โดย
โอ้โหพี่น้อง เจ้าเจ้าย้อนเจ้าไปเสียหยาไห้ฮะแล้วจังโสดขามปีฮะ
ยานว่า
เออ
คันว่าเอาผัวบ่มีไฟเฮ็ดเสียงาน
โอ
แม่น้
วิถีชีวิตของเพิ่นพี่น้อง
อืม
บ่จักเสียหยาไห้บ่จักอัน
ได้บ่นี่
ไปตั้งน้ำสิตำมักแต้งกับมักเล่งแบ้งให้กินอีกจังหน่อยเอ้าสิเบิ่งฝีมือเพิ่นว่าสิเป็นแนวใดมักเล่งแบ้งฮะ
อืม อืม ได้เบิดก็
เออ
หยังก็ได้เบิด
เออเฮ็ดหยังก็ได้หมดบ่เจ้า
โดย
อืมตักน้ำตำข้าวได้หมด
ได้ ไปฉีดค่ะอันนั้นค่าค่านั้น ยาค่าให้ก็ไป <laughs> ไปเบิดได้
ใส่ใส่ผ้าปิดปากอยู่บ่
ใส่
ใส่สองอันสามอันผู้ใด
อันเดียวหั่นแหละ
โอ้อันเดียวมัน มันจะซึมเข้าปอดเท่าใด เขาเจ้าว่าซึมเข้าปอด
น่าสุขภาพแข็งแรงนะ
มันซึมเข้าซึมเข้าปอดแล้วโอ้ย แห้งโสดคักเลยบัดนี้แห้งบ่มีแพ้อ้ำอีกเออ อีหลี
แม่
เออ ได้หลายเติบบ่มักแรงแบงเจ้าฮะ
ลายอยู่
ลายอยู่ ตอนนี้เฮาสิไปกินตำหมักแรงแบงครับ อันนี้สาวสาวสาว
สา
สาวน้ำ
สาวสาวลูกจะคนก็
สองคน
สาวลูกซองพี่น้องเนาะ
โดย
สาวลูกซองอันนี้สาวโสดประจำหมู่บ้าน
ประจำหมู่บ้าน
อันนั้นผู้สาวขึ้นหมักแรงแบงอันนั้น
เออ
อันนี้อายุจักปีอันนี้
สาวน้อย
เบิ้ลสิบหกสิบเจ็ดว่ะสิบหก
ประมาณสิบหก
เออสิบหกมันผู้สาวขึ้นใหม่โอ้ย
เกินไม่และเสียวหัวเลย
ผู้สาวขึ้นใหม่เสียผัวแหละ
ยอกยอก
บ้าบ้า
โอ
ยอก้
ต้นนี้นี่พัน สิบเก้าพันว่าเทาเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันหมักแรงแบงมันสิเป็นไปได้ตั้มหมักเมนูหมักแรงแบงพี่น้องในหมักแรง
เผาแล้ว
ล้าน
แบงเนาะแต่บ่หัวมังยังหมักแรงแบง
มาทายเนี่ยเอ้ยอันนี้ไหนเกาะๆกันเนี่ยแล้วจ้ะ
เออ เออ ทางผู้สาวอัน สาวหยังล่ะสาวแก้ว
ตะแก้ว
ปาดหมักแป้ง ใส่กับหมักแรงแบงจักสิเป็นเมนูหยังเนาะ โอ้เฮามาลิ้นมาย่ามเพิ่นพี่น้อง ตั้งมาหาเลาะมันมาเห็นเพิ่นไปตักน้ำเนาะก็เลยมาเลยอันนี้คือเอื้อยเพิ่นพี่น้อง เอื้อยเพิ่นนี่ก็โสดบ่นี่ฮะ
โสด
โสดคือกันเด็ก
สดลูกซอก
เออ
โสดลูกติด
โสดลูกติดเพิ่นว่า
อือ
อันนี้หันบ่ทันมีลูกมีผัวนี่ฮะเฒ่าแล้วเขาเจ้าว่า
เอาข้างบ้านแล้ว
เฒ่าข้างบ้านแล้ว มิโน่มักแป้งพี่น้อง มักแป้งใช้กับมักแรงแบงมันลดเข่ากันเลยจักสิเป็นเมนูช่าง
จักสิกินได้หรือบ่เจ้า
อืม สิกินได้หรือบ่เนาะเพิ่นบ่ออกในเลยเนาะ
กะเด้อ
มันบ่มันบ่คันลิ้นบ่บ่ออกใน
บ่เคยกินเคยกินนะ
บ่แซ่บแบบนี้
อืม
กินนี่เก็บ
แสดงว่าบ้านมาเจ้านี่คันบ่ได้เอาอันในมันไหวนี่หมดได้คันเป็นแน่นี่ <laughs> แม่นบ่แม่นบ่
แม่น
<laughs> กินเทิงในเทิงอันนั้นเนาะกินเทิงในเทิงเปลือกหมดเลยแล้วนี่ปีหน้านี่บ่มีแนวปลูกแบบนี้ป้ากินคักกินแหน่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เลย เออ เอาเตียวมันเด็ด
เฮ็ดตอนใหญ่ดีกว่าเฮ็ดตอนหวานพี่น้องนะ
เด็ดเดียว ตีอยู่อยู่เจาะแรงใบ
มีโน่มักแรงแบงนี่มันสิเกิดอีช่างคืนพี่น้อง
เจาะแล้ว ว่ากลับมานี่เดินกระชายเบิร์น้องตา
แปะบ่
ใช่
ภาษาท้องถิ่นพี่น้องฟังได้บ่
อืม
ขายเนี่ย
อืม จักว่าวไปช่างภาษาท้องถิ่นเนาะ
เจ็บเออดูดูทางอะไรอะไร
ยังบ่พออยู่บ่นะฮะ
บ่พออยู่กินหลายคน
โอ้ กินไรคนยังบ่พออยู่
กินหลายๆโลดผู้สาวโสดนะ
โอ้ยกินหมักแรงแบงไล่นี่เจ็บท้องแห้งเข้าบ่เอาเจ้าได้เด้อ
บ่มาในที่อยู่กันหมอกัน รูปไหนว่ามา
บ่เจ้ากินตลอดติหมักแรงแบงนี่
กินตลอดอยู่
ยามได้มันหมด
จากยามใด
มันแบบมันมีซองแบบมันมืดแล้ว มันออกอีก <laughs> มันออกสองเถื่อ
<laughs> หมดแล้วก็ได้อีกมากอัน
เออหมักแรงแบงกกอันนี้หันมันออกสองเทือ
แม่น
เออหมดแล้วก็เกิดใหม่หมดแล้วก็เกิดใหม่
เบิดนี่เบิดเลยนี่รอบรอบสุดท้าย
หมดหมดตัวนี้ รับสุดท้ายอีก
เลย
เอ
กันบ่ได้นี่มันเป็นหนำ
อ สุดท้ายคือไอ้เจ็บตัวแล้วแบบนี้เนาะ
มัน มายังกระทืบ
มีโน่หมักแรงแบงพี่น้องคือว่าใส่เลยเนาะใส่ก้อยใส่กันกับหมักแป้ง
เด้อเลยอ่ะชายชาย
ไปเล่นละ
เร็วเร็วเร็ว
แต่ตาตากันนะมี
เร็ว
ตั้มไม่ใช่อีกกันนะ
มะเผ็ดบ่พอดิใส่อีกมะเผ็ด
ว้าสำเนียงยังบ่พออยู่
แม่น
เสี่ยวสำได้อะนะฮะ
รสใส่ลายๆรสแซ่บลาย
เผ็ดลายแซ่บลาย
โอ้
แกแต่หยัดกระเรียบกระจ้า
เออเจ็บท้องได้
เคยกินบ่จ๊ะ และ และคือจางตะตะแม่มากี้หมอ
อืม
แกอันละ เจ้าก็เคยกินบ่แบบนี้บ่ใส่เผ็ดพุ่น
นาเรียจะมาจับไม่ป้าเรียกันนะ
คอยเคยกินน้ำบ่เจ้าหาแล้วเห็ดไปสิบ่ค่อยบ่เคยจักเทื่อ
นั่นต้องเฮียนกินโลดมา
บ้านบ่ค่อยคันเห็ดไปสิแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดหวานได้
มาสุคอย อืม
อันนี้คือกินสม
เจ้าเนี่ย
เมนูแรงแบงแกมันสิเป็นไปได้จักสิเข้มจักสิจ้างพี่น้อง
แอะไปซะ
ร้อนนะ กูเทกูเทนักประเทศโอเคเสร็จ ตังประเทศ ร้อนก็ร้อนอย่างไร
เอาลองเบิ่งว่ามันสิแรงแบงหรือ
น้ำลายเริ่ม
เอาเอา
บ่
น้ำลายออกเลย
ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งนี่
ซิมึงดู
แซ่บเลย
ฮัลโหลหาตัวเองมึงตลอด
แฟนนี่
เป็นได
แซ่บปะ
อันนี้
แซ่บอยู่ <laughs> บ่แม่นเข้มแล้วก็บ่หันบอกก็บ่จัก
บ่ได้อยู่เล็กแสบแล้วเลย
ทางนี้เด้
ปะตะบอล
แซ่บ
แซ่บอื
แซ่บอยู่
ม
ดีไป
ไปกิน
กูตามเองแล้วว่าแสบเนาะเออ
อ่า
คันว่าบ่แสบจะหน่อยยานหมูบ่อยากกิน
แม่นหั่นแหละ
มาเด้อมาเด้อทุกคน
มาเด้อ
อืม
มากินตำ
ไผอยากเด้อ
เจ้าตะปานแล้วกัน
กินเมนูแรงแบงเด้อพี่น้อง
บาลาบ่กินบ่
บ่ เบิ่งสิชิมเบิ่งเมนูแรงแบง
งานอันนี้เส้นเส้นตอนเฮิมมันเนี่ย
ข้อยสิกินแต่ตอนมักเมานั่นแหละมักเมากะว่า
โอ้ย
แม่นเลยมัก เมา เลย
Đó tak bạc เตี้ย
อย่าบ่อยห่อ
อืม
Chỗ là
นี่
Phải lên cái tài à các bạn.
จางเกลือเนาะ
แม่น
ข้างคอยบ่เว้าก็บ่เว้านำไม่ได้ว่าแซ่บหมดซอง
เข้ารถนำมัน
คือคือ
Ra sangat piat.
คือบ่ทองน้ำใส่
Tia.
บ่ใส่น้ำ บ่เขาบ่ได้ใส่น้ำตามหมักแบง
ได้หบไป
มันมีแล้วเด้
อืม อื
Bé, chọn đi quên thì ở
ม
ได้
gì cũng tay.
จางเกลือใส่เกลือต่อแบบนี้
คนคนคนมาเลยซอยกันคน เอาพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆเมนูแรงแบงเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
เออ
มาเด้อพี่น้อง
ตอนนี้กินสมก่อนกับเพิ่นเนาะเมนูแรงแบง ว่าภาษาบรูดู
จะแมงแรงแบงเด้อ
จ่าแมงอยู่เด้อ
แรงแบงแรง
นี่บายนี่
จ่าแมงแรง
แบง
จะยังแซ่บ
แมง
บายนี่
อืมโอ้บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยเมนูแรงแบงนี่
จะบ่ไหวคอยไม่ไหวเลย
เผ็ดแห้งลิลอ
เผ็ดกับบุเผ็ด
โอ้
แล้วนะ
ได้เนี่ยมา
ใช่
บ่ไหวแรงแบงนี่บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
แอบมาห้าม
เนาะ
มักเผ็ดตามซองเถื่อพุ่น
อืม นะ
จังสิได้เผ็ด
อืม
เจ้าเนี่ยมันว่า
จะไปงอมากระเจาะอย่างนี้ไอ้แท้
เป็นได้แสบป่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อไผอยากสิตามไหม
โอ้ยบ่ไหวแรงแบงนี่ เอ้ย